โอ้ วิ่งไล่ตามเพื่อน ไปฝั่งนี้ดีกว่า เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โดน ไปไหมครับ ไปเพื่อนไป ทำไมเพื่อนคนนี้ตัวใหญ่ยังอะ นี่ นี่ เอ้ย เรียบร้อย จ๊ะเอ๋ อยู่ไหนมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย นี่ อุ้ยอุ้ย อุ้ย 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 เกือบโดน เอ้ยเอ้ย รอดครับเฮ้ย ทำไมไม่ขยับอะ ไปดีกว่า อ๋อผ่านด่านที่หนึ่งแล้วครับทุกคน ต่อไปด่านที่สองนะครับ ไปกันเลย เพื่อนทำไมไม่มา เฮ้ย ประตูประตูประตูเฮ้ย กือบไปแล้ว แอบอยู่นี่ เจออีกแล้ว ว่าไง เอ้ย ไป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  เฮ้ยชุบ นี่เราต้องชิดฝั่งขวา เฮ้ย อ๋อเรียบร้อย เราชิดซ้ายก่อน ชิดซ้ายแล้วก็ชิดขวา ขวาแล้วก็ชิด โอ้โหไม่ได้ ทำไมชิดซ้าย เราชิดฝั่งขวา นี่แล้วก็ชิดซ้ายอีก ขวา เอ๊ะ จ๊ะเอ๋ อยู่ไหน เราไปทางไหนวะ เฮ้ย ทางไหนอะ เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว นี่ไง เจอประตู เฮ้ย เกือบไป ออกมายังไงวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไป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  เกือบไปแล้ว เย้ผ่านด่านที่2นะครับ ไปกันต่อ ว้าว ไป เฮ้ย มารออะไรกันเยอะแยะ เป็นวิ่งตามเพื่อนไปแล้ว ไปดีกว่าเรา เฮ้ย มาเอ้ย เฮ้ย ไปไป เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วิ่ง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  นี่ ไปไปไป เฮ้ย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 มาอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ไปฝั่งไหนเนี่ย ไปฝั่งนี้ เอ้ย กระโดดกระโดดไปไป เฮ้ยตกใจหมดเลย เป็นไงบ้างเพื่อน มา แอบดูอีกแล้ว ยืนตามเรามานะเกือบไปแล้วไปต่อกันครับทุกคน ไม่ขยับขึ้นมาแล้ว เฮ้ย มันตามมาแล้ว นี่ ไปไป เฮ้ยเฮ้ย เย้
Yes!
ผ่านด่านที่ 3แล้วโอเค ต่อไปด่านที่4ด่านที่ ไปทางไหนอะ ไปอันเพื่อน แล้วเราเอ้ยดีหลอกล่อให้มันไปไล่เพื่อน เฮ้ยเฮ้ย อ้าวโดนอะไรอะ อ้าว เฮ้ยทำไมมาอยู่ตรงนี้อะ เฮ้ยตก งานเข้าเลยวิ่ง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  นี่ เพื่อนอยู่ข้างล่าง <laughs> ไปดีกว่า มีประตูอยู่3บาน เข้ากลางเลย ก็ เรียบร้อย เอ้า ฝั่งไหนอ่ะ นี่ฝั่งนี้ เจอประตูแล้ว นี่ไง นี่ นี่จะไปทางไหนเนี่ย ฝั่งนี้ดีกว่าไปวิ่ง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  วิ่งตรงเลยเฮ้ย วิ่งวิ่งวิ่งเจอประตู เฮ้ย ตกใจหมด อ้าว ดีผ่านด่านที่4แล้วนะครับ ไปกันต่อ โอ้อันนี้มันเป็นด่านกระจก ไปกันเลย นี่กระโดดข้ามหัวไปเลย เลี้ยวซ้าย เอ้ย เฮ้ย มาผิดทางแล้ว เกือบไปแล้ว ว่าไงเอามันไม่ขยับเว้ย เฮ้ย อ๋อทำไมไม่ขยับ หรือว่าเราจะมาผิดทางล่ะ เฮ้ย เอ้า เฮ้ยรออะไรกันวะเนี่ย กระโดดไปเลย ข้ามหัวไปเลย เฮ้ย เฮ้ย เลี้ยวฝั่งนี้ เกือบไปแล้ว นี่เรียบร้อยครับ เฮ้ย นี่อย่างเซียน เฮ้ย วิ่ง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  วิ่ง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  ไป <laughs> ไปมันจะตกลงมาแล้ว <laughs> ตัวนี้ข้างล่างแล้วนี่ เฮ้ยเกือบตก ผ่านแล้วด่านที่6ไปลุยกัน เฮ้ย เฮ้ย ฝั่งนี้ดีกว่า ไปเลยวิ่ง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  เข้า เฮ้ย วิ่ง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  เออ ออกมาก็เจอเลย นี่อยู่ตรงนี้ ต้องวิ่งไปเลย นี่ ไปดีกว่า อยู่ไหนกันเนี่ย ไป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  โอ้ เลยเยอะมาก ไปฝั่งนี้ดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย ไปไปไป เฮ้ย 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 โอ้ยเกือบ เพื่อนคนเมื่อกี้อยู่ไหน โอ้โห ผ่านแล้วครับ ด่านที่6
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ